สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพลนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาดู KOMATSU PC200 LC รุ่น 8 M0 นะครับ บูมยาว 18 เมตรครับ15 เมตรครับผู้ชม เอ้า ผมติดแต่ 18 เมตร ยาว 15 เมตรนะครับ ไม่ใช่ 18 เมตร ก็เป็นงานตักดินตักหินวางนะครับ กันดินทรุดดินพัง หรือว่ากัน ข้างล่างโดนน้ำเซาะไปนะครับ คันนี้เองก็ น่าจะเป็น roller 9 ตัวนะผู้ชมนะ เป็นช่วงล่าง LC นะครับ ช่วงล่างค่อนข้างยาวนะครับ ช่วงล่างใหญ่เนาะ คันนี้ใส่ปุ้งกีไม่ใหญ่ผู้ชมอยู่ประมาณ 0.3 ลูกบาศก์เมตร หรือว่า 0.3 คิวนะครับ โอ้แดดเริ่มมาแล้วผู้ชมค่อนข้างร้อนครับตอนนี้ ตะกี้ยังเย็นๆยังลมๆอยู่เลย ข้างล่างพื้นตรงนั้น วางคอนกรีตนะผู้ชมวางแท่นคอนกรีตลงไป แทนนะครับยืนบนแท่นคอนกรีตครับไม่มีทางจมแน่นอน ต้องใส่ผ้าใยด้วยผู้ชมผ้าสีขาวๆเนี่ยนะครับต้องลองไว้ก่อน โอ้ <laughs> แต่ก่อนผมเคยสงสัยคุณผู้ชมว่าไอ้ ตรงเนี้ยเนี่ยนะครับ ที่อยู่บนตรงบูมเนี่ยนะครับเป็นแท่งเหล็กเขามีไว้ทำอะไร เอามีไว้ยึด ตัวบูมกับอาร์มนะครับเวลา จะย้ายรถนะครับเวลาขึ้นบนเทรลเลอร์หรือว่าขึ้นบน lowbed นะครับผู้ชม เอาครับผู้ชมสำหรับท่านใดนะครับที่มีใจรักในรถขุดหรือว่า มีใจรักหรือว่าชอบดูในเครื่องจักรกลหนักเครื่องจักรก่อสร้างครับสามารถรับชมกันได้ในช่องทาง YouTube ช.วัชรพล แล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารหรือว่ารับชมกันได้อีกช่องทางหนึ่งครับก็คือช่องทางเพจ Facebook ช.วัชรพลนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นช่อง YouTube เองก็จะมี playlist แยกไว้ให้ท่านอย่างเรียบร้อยครับ ว่าต้องการดูเป็นรถประเภทไหนนะครับ รถไถรถแทรกเตอร์ตีนตะขาบ รถ mobile crane รถ mobile รถ combine harvester หรือว่ารถเกี่ยวข้าวนะครับ รถมอเตอร์เกรดเดอร์รถบดครับผู้ชมรถพ่วงรถดำล้อ โตหรือว่ายาง9ยางพัน รถ10ล้อรถ12ล้อมีครบหมดครับผู้ชม สามารถรับชมกันได้ หรือว่าถ้าเป็นรถแมคโครเนี่ยหรือว่ารถบดเนี่ยค่อนข้างจะมีเยอะเหมือนกันครับผู้ชมเยอะที่สุดในกลุ่มเลยก็ว่าได้ครับ มีทั้งขนาด1ตันถึง5ตันหรือว่า mini excavator นะครับ ไซส์ขนาดกลาง หรือว่าขนาด6ตันถึง9ตันก็มีครับ ถ้าเป็นไซส์ขนาดกลางเนี่ยก็จะเริ่มนับตั้งแต่10ตันนะครับ10ตันถึง14ตันก็มี15ตันถึง18ตันครับ แล้วก็จะเป็นไซส์ใหญ่เลยก็คือ20ตันถึง25ตันนะครับ ส่วนไซส์ใหญ่พิเศษเองก็มีครับขนาด25ตันถึง35ตัน40ตันแล้วก็จะเป็น80ตันนะครับผู้ชม สามารถเข้ารับไปรับชมกันได้ครับ ถ่ายแมคโคร super long front หรือว่าถ่ายแมคโครมือยาวเนี่ยค่อนข้างถ่ายลำบากเหมือนกันครับผู้ชม เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ที่เขามือยาวนะครับล้นกล้อง ต้องเดินหามุมอยู่บ่อยๆครับ เอาคือจริงๆแมคโครเนี่ยมันก็มีหลายช่วงขนาดครับผู้ชม ถ้าเป็นขนาด120นี่ก็12เมตรนะครับ ถ้าเป็นขนาด200ก็15เมตร16เมตรจริงๆถามว่ามี18เมตรไหม ถ้าเป็นในส่วนของตัว Gobigo SK 210 LC มี18เมตรด้วยนะครับผู้ชม เป็นรุ่นที่สั่งทำนะครับ เป็นรุ่นที่สั่งทำพิเศษนะครับมีเหมือนกันครับ18เมตรไม่ใช่ว่าจะเป็นแค่16เมตรนะครับ ก็มีหลายท่านนะครับมาคอมเมนต์ผมว่ารุ่น18เมตรโรงงานเขาไม่ผลิตเขาไม่ทำแล้วอันนี้ใช่ครับไม่ทำขายแต่ว่าถ้าสั่งก็ได้เหมือนกันครับเป็น18เมตร อย่างเช่น เขาเอาไปตักถั่วเหลือง นะครับตักถั่วเหลืองตักแป้งขึ้นจากเรือครับเขาก็ใช้18เมตร ก็ใช้ปุ้งกีใหญ่นะครับก็สั่งพิเศษมาเหมือนกัน ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น260 260นะครับถึงจะได้18เมตรจริงๆ200หรือว่า210ก็ได้18เมตรเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้เอามายกวัสดุที่มีน้ำหนักนะครับ ยกของเบาๆก็ มันไม่ล้มแน่นอนครับผู้ชม ขนาด200เองนะครับ KOMATSU PC 200รุ่น 8 M0 จริงๆก็มี18เมตรเหมือนกันครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะสั่งกับเขายังไง สำหรับข้อมูลส่วนตัวหรือว่าสเปคคร่าวๆของ KOMATSU PC 200 รุ่น 8 LC M0 คันนี้นะครับเอ้าผมเรียกชื่อผิดสลับกันไปมั่วต้องขออภัยด้วยนะครับ เป็น PC 200 รุ่น 8 M0 LC นะครับผู้ชม ก็ใช้เป็นเครื่องยนต์เดียวกันกับรุ่น 8 M0 ปกตินี่แหละครับ138 แรงม้าครับเป็นเครื่องยนต์ 6 สูบ common rail คันนี้มีเทอร์โบชาร์จระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ตัวนี้มีกล้องมองหลังตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ วันนี้เองก็ใช้เป็นช่วงล่างพิเศษครับช่วงล่าง LC ก็ L ก็คือ long นะผู้ชม C ก็ย่อมาจาก track นั่นแหละครับย่อมาจากตีนตะขาบนะครับก็เป็นตีนตะขาบยาวนะกันนะครับช่วงล่าง LC ถ้าแปลตามตัว ก็ใช้เป็น roller ประมาณผมไม่แน่ใจนะว่า8ตัวหรือ9ตัวเพราะว่ามันอยู่ในตม เอาปกติKOMATSUช่องล่าง LC เป็น9ตัวนะครับ ถ้ามันเป็น8ตัวต้องขออภัยด้วย carrier 2ตัวครับใบ track จัดอยู่ในไซส์มาตรฐาน80เซน อันนี้เป็นบูมอาร์มยาวไม่มีเสริมแผ่นเหล็กพิเศษไม่มีเสริม3แฉกนะครับ ขนาดความกว้างของปุ้งกีเท่าที่เห็น ก็อยู่ประมาณ 0.3 ลูกบาศก์เมตรหรือว่า 0.3 คิวนะครับเป็นปุ้งกี4ฟัน เอาครับผู้ชมคลิปนี้เองก็เดินทางมา 12-13 นาทีแล้วนะครับ เอาลืมบอกน้ำหนักตัวไปผู้ชมน้ำหนักตัวอยู่ที่26 ตันนะครับ ไม่ธรรมดานะครับนี่รถมือยาวหนักเหมือนกัน ว่าใช้ช่วงล่างใหญ่แล้วก็มวลเหล็กเยอะกว่ากันนะครับ รับชมกันต่อคลิปหน้า EP หน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องช.วัชรพลด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมคลิปใหม่ๆตอนที่ช่องอัพคลิปลง สำหรับวันนี้ผมแล้วก็ ทีมงานตัวเสียงค้าไม้ต้องขอลาผู้ชมไปก่อนนะครับลาแล้วครับ